หมู่บ้านนี้มีกระสือ
พวกเราจะต้องกำจัดกระสือให้ได้
กระสือก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย
หมู่บ้านข้างหน้านี้ใช่ไหมอ่ะที่เขาบอกว่ามีกระสืออ่ะ
ใช่เลยหมู่บ้านตรงนี้แหละเรากำลังพายเรือไปอยู่นะพวกนาย
กระสือคืออะไรอ่ะพวกนายฉันไม่รู้จัก
ก็ที่เอาไว้อ่านไงเอเลี่ยน
นั่นมันหนังสือ
อ๋อมุกแปลกจริงๆเลยพวกนายเนี่ยเอาความจริงดิกระสือคืออะไร
มันเป็นผีของไทยนะเป็นผีที่มีแต่หัวแล้วก็ไส้เว้ย
ว้าย ฉันเคยเห็นอยู่นะเว้ยตอนนั้นฉันไปหาแมลงกินอ่ะเจอเต็มๆเลย
อ๋อเจอกระสือ
เจอขี้ นี่แล้วต้องบอกพวกนายอย่างหนึ่งนะเว้ยถ้าเกิดว่าเราเจอกระสือเราสามารถแอบในบ้านได้นะเว้ยเข้ามาแอบในบ้านเลย
โอเค
นายเขาลองดูมีหนังสือตัวนี้เขาเขียนว่าฉันเศร้าสำหรับลูกของฉันพวกเขาจะได้รับสิ่งที่พวกเขาสมควรได้รับ
เฮ้ยคืออะไร
คืออะไรเนี่ย
โอ้ลูกสาวเขาตายหรือเปล่า
เว้ยหรือว่าลูกสาวเขาที่พูดคือเป็นกระสือตัวนี้ไหม
โอ้ยบรรยากาศน่ากลัวมากเลยฝนก็ตกน้ำก็ท่วม
โอ้ฉันแฉะหมดแล้วเนี่ยฉันแฉะ
อะไร
อะไร
อะไรบินผ่าน
อุ้ยว้ายเนี่ยว้าย นี่เลย เข้าบ้าน
ว้ายกลัวมากว้าย
โอ้ย
โอเค
จะกบเป็นไงบ้าง
ฉันไม่ตายฉันเข้าบ้านทันแต่เกิดไม่ทันเมื่อกี้ โอ้ยนี่ไงกระสือตัวเป็นๆเลยเอเลี่ยนนายอยากเห็นไหม
โอ้ยอยากเห็นจังเลยนะขอดูหน่อย
แต่ในระวังตัวดีๆนะเว้ย
โอ้นั่นๆตรงนั้น
เอ้ยรีบวิ่งหาของดีกว่าเว้ย
ว้าผ่านไปผ่านมาโอ้
พวกนายไปหาของในชากสีอ้อยไปที่อื่นแล้วมาโอเคเว็บระวังตัวให้ดี
โอเคโอเคฉันรอดแล้ว
ใครเจออะไรแล้วบอกด้วยนะเว้ย
ได้เลย
โอ้ยมันไปอยู่รอบๆฉันเลยตอนเนี้ย
ผู้สแกเรียบอกอย่างหนึ่งคือพวกนายอย่าตกน้ำเด็ดขาดนะ
ทำไมอ่ะ
เอ้ย
ว้าวว้าว ไอ้ตะกบโดนอ่ะ
โอ้โหเกือบมากเลย
นายบอกหน่อยสิทำไมตกน้ำไม่ได้
เป็นเพราะว่าน้ำในแห่งนี้เป็นน้ำลายกระสือไป
เยอะขนาดนี้หิวขนาดไหนแล้วเนี่ย
เอาความจริงคือฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ตกไม่ได้อย่าตกเลยบอกแค่นี้
โอ้พวกนายจะเจอของ
เก็บมาเลยเก็บมาเลย
มันคือน้ำลายของกระสือ
แหม
เก็บมาเลย
โอ้แล้วเหมือนว่าเราจะได้ด้วยเหมือนกันนะเว้ยนี่
ว้าวเหมือนจะโดนเหมือนจะโดนโอ้
ระวังให้ดีระวังให้ดีเดินมาทางนี้ทุกคนระวังพื้นด้วยอย่าตกน้ำเด็ดขาด
ตกน้ำตายนี่ไม่ตลกนะ
เอ้ยอาจจะตลกก็ได้นะเว้ยคนดูอาจจะชอบ
งั้นนายก็ตกเลยจะเกิบ
หวังว่าตรงนี้จะสามารถแอบกระสือได้นะทุกคนเพราะมันไม่มีกำแพงเลยไง
ไม่เจอของอย่างอื่นเลย
ว้าย เดี๋ยวจะเจอสมุดต้องคำสาปแล้วแม่
โอ้
นี่เก็บมาเลยหนังสือต้องคำสาปเลยลองดูซิเป็นไงบ้างมองไม่เห็นนะ
เหมือนหนังสือรูปถ่ายของกระสือเลย
เราสามารถดูได้ว่าตอนนี้คือเราเหลือกี่อย่างนะตอนนี้คือจะเหลือเป็นค้นหาต้นกำเนิดของกระสือโดยการมาเป็นหีบมั้งเนี่ย
โอ้โห
แล้วก็มีเป็นจดหมายกระสือด้วยแล้วก็มีเนื้อที่ปนเปื้อนนะ
อันสุดท้ายเคล็ดลับนี่คืออะไรเนี่ยมีปืนยิงกระสุนอยู่รอบๆอ่ะ
โอ้ยอย่าบอกว่ามีปืนซ่อนอยู่ต้องหาปืนได้หรือเปล่า
โอ้แล้วยิงกระสือได้เหรอเนี่ย
โอ้ยสุดยอดเลย
ชอบจริงๆเลยการสู้ผีได้เนี่ย
โอ้ยพวกนายกระสือมันบินไวแปลกๆมากเลยอะตอนเนี้ย
แสดงว่าเรายิ่งหาของได้เยอะกระสือน่าจะยิ่งโหดขึ้นนะพวกนาย
เฮ้ย
มันเข้าบ้านได้เว้ย
โอ้ยนายฉลามอ่ะ โอ้เป็นไงมั่ง
มันดักหน้าประตูฉันเลย
โอ้ไม่
รอไว้แอบไว้แอบไว้สรุปมันเข้าได้หรือไม่ได้บ้านเนี่ย
มันบินทะลุประตูมาเลยเมื่อกี้
แล้วนายโดนไหม
ฉันไม่โดนอ่ะฉันแอบอยู่ในห้องอีกชั้นหนึ่งอ่ะไปเจอเนื้อสัตว์แล้วพวกนาย
ว้าว
โอ้ยแมวดีเลยเก็บเลย เว้ย
สวัสดีนะกู
เว้ยโดนแน่นอน
ว้าวกระสืออยู่แค่นี้
โดนแน่นอนโอ้โหรอดย่อโอ้ย
โอ้มาอย่างไวเลย
ฉันว่ากระสือก็หน้าตาดีเหมือนกันนะ
นายชอบก็ขอเขาแต่งงานเลยสิ
โอ้ยไม่เอาฉันไม่อยากมีหัวอะไรได้ โอ้ยไอเล่นในระวังมาแล้วไอเล่นมาแล้ว
เขาไปยังไงจะเกิดอ่ะ อันนี้ว้ายโอ้
แอบเลย
โอ้เข้าห้องก่อนเข้าห้อง
ถ้าเกิดว่าเราเปิดห้องนี้พยายามเปิดประตูทิ้งไว้นะจะได้รู้ว่าห้องนี้สำรวจแล้ว
โอเค
โอเค
ไว้ไม่แล้ว
ฉันโดนโอ้
โอ้ยแอบกันแอบกันโอ้โหโอ้ย
ระวังเจ้ากบโหต่อหน้านายเลย
โอ้น้องกระสือไปที่อื่นเถอะ
โอ้แล้วมาที่อื่นจริงมาหาฉันเนี่ย
เจอหีบแล้วโว้
โอ้
ย
เออ โอ้ฉลามเจอของบ่อยมากเลยแถวนี้ ว้ายขอ
ร้องดังจริงๆเลย
แต่ดูจากท่วงทำนองที่เขาร้องนี่กระสือคนนี้ร้องเพลงเพอนะฉันแม่
ลูกคอนี่ดีมากเลยอ่ะ
จริง
เขามีแต่คอหรือเปล่าเนี่ย
จะบอกว่าลูกคอก็ไม่ได้ต้องบอกว่าลูกลำไส้เดินทางนี้โอ้แต่ว่ามีเรือเต็มเลย น่าจะเป็นเรื่องปกตินะเพราะว่าหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านริมน้ำไงต้องมีเรือเยอะแต่มีกระสือนี่ไม่ปกติ
<laughs> แปลกอยู่อย่างเดียวเนี่ย
แล้วทำไมแถวนี้ถึงไม่มีคนเลยล่ะเนี่ย
นายก็ดูสิใครจะอยู่วะ
มีกระสือบินผ่านขนาดนี้
กะอะไรนะ
กระสือ
คนอีสานไหมบ้านี่
หายากจังเลยอะของอย่างสุดท้าย
มันอยู่แถวไหนฉันว่ามันน่าจะอยู่แบบที่ที่มันไม่ได้สังเกตแน่เลย
และจดหมายอ่ะน่าจะอันเล็กด้วยนะ
จริง
โอ้ยจะเกือบโดนไล่อ่ะ
บินผ่านไปเน่นเลยน้องสาวโอ้โห
ว้าว
ไอ้ทหารระวัง
เป็นไงเด็ดเหรอ
โดนตับเด้งใส่ลูกตาตาย
ไม่
แต่ว่าเกิดใหม่ได้อยู่เรามีชีวิตอยู่6ชีวิต
เกิดมาจุดเริ่มต้นเลยแฮะดีนะกระสือไม่อยู่ตรงนี้ <laughs> ฉันเจอจดหมายแล้วอยู่ตรงจุดเริ่มต้นเลยอ่ะ
จริงอ่ะ
อ้าวอันไหนอะที่เราอ่านหรือว่าอะไร
ไม่ใช่อ่ะเนี่ยฉันได้มาแล้วอ่ะ
อ๋อนี่ให้เรากลับไปที่เรือเหรอใช่ไหมกลับไปที่ที่ดินมา
ว้ายแย่กระสืออยู่กับฉัน
ว้ายตรงนั้นนั่นเองก็ต้องกลับไปที่เรือเรือลำไหนก็ได้ไหมหรือว่าต้องเป็นลำที่เรามา
ฉันอยู่ลำเลขแล้วอ่ะ
ว่าอย่างนี้เราตายเราเกิดไปจุดเริ่มต้นก็ไปได้นะ
ไอ้พวกนายจะมาหรือยังเนี่ยฉันจะออกเรือหนีแล้วนะเว้ย
โอ้ยนายจะรีบไปไหนเล่ารอก่อน
เอ้ย รอก่อนรอก่อนรอก่อนว่าฉลามเอาไปว่าในลองกดไปคนเดียวดูซิมันอาจจะแบบพาเพื่อนไปด้วยก็ได้นะ
เฮ้ยก็จริง
ลองดูลองดู
ไปแล้วจ้า
อ๋อนี่ไง
เฮ้ย
อะไรอ่ะใครอ่ะ
เฮ้ย
ยิงกระสือหรือยิงเราแล้วเนี่ย
เอาจบไม่ดีว่ะอะไรพวกเราจับคุณและยิงคุณลงมาเพื่อที่คุณจะไม่สามารถเปิดเผยเขาได้คุณควรจะไปทางอื่นแทน
เอา โอ้
อ้าว
เราตายฟรีเลย
อุตส่าห์สู้สุดท้ายถูกโจรยิง
โอ้ยอย่าบอกนะเราต้องยิงกระสือ
ถ้าเกิดว่าเรายิงกระสืออาจจะเป็นอีกจบหนึ่งก็ได้นะเอาชีวิตเราแทบตายมาตายเพราะคนนะ โอเค
หนีผีมาเจอคน